สวัสดีครับเราเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง kinteawfeawjadd วันนี้เฮียจะพาไปแกงปลากดแม่น้ำครับไม่ใช่แม่น้ำธรรมดานะครับคุณผู้ชมแม่น้ำมูลนะครับเพื่อนเอามาฝากครับไปครับปลากดแม่น้ำนะครับ ครับเรามาดูวัตถุดิบกันครับมีอะไรบ้างในนี้นี่ครับปลากดครับปลากดแม่น้ำ พริกแกงครับกะทิ พริกแจวซอย ใบมะกรูดซอย ครับเดี๋ยวเราไปทำกันครับคุณผู้ชมหลังจากน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะครับใส่พริกแกงลงไปครับ โดนไอครับแกงปลาเพราะว่า ปลากดมันจะคาวนะครับ ใส่ปลาลงไปเลยครับ โอ้โห กลิ่นมากเลยครับหลังจาก ผัดปลากับพริกแกงจนได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเอาน้ำใส่ลงไป หลังจากเดือดดีแล้วเราก็จะเอาพริกที่เราซอยไว้ราดลงไปครับคุณผู้ชม อันนี้ก็จะคนกับ หลังจากนั้นเราก็จะเอา กะทิราดหน้าลงไปครับคุณผู้ชม เพื่อสีสันให้น่ารับประทานครับ กะทิใส่ตอนปลาสุกเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดปลายังไม่สุกอย่าใส่ครับ ยังไงมันก็ไม่คาวครับเพราะว่าปลาสุกไปแล้ว นี่เห็นไหมครับคุณผู้ชมสีสันจะเปลี่ยนเลย ให้ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้น หลังจากปลาสุกได้ที่ดีแล้วเราก็ชูรสนิดนะครับ น้ำปลาครับใส่ลงไป สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะครับว่าได้ที่ยัง ครับนัวดีมากเลยครับ หลังจากนั้นก็ ใบมะกรูดซอยครับคุณผู้ชม ดับแก๊สครับ พอใส่ใบมะกรูดซอยลงไป มันก็จะ หอมมากเลยครับ ครับคุณผู้ชมดูหน้าตาเจ้า แกงปลากดแม่น้ำนะครับ ฉู่ฉี่ปลากดนะครับ คุณผู้ชม สวยสีสัน เดี๋ยวลองรับประทาน มาครับ เยี่ยมมากเลยครับคุณผู้ชม อร่อยมากครับคลิปนี้
ว้าว ว้าว
ไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ kinteawfeawjadd ครับ สวัสดีครับ